สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ที่แรกนะคะ เรามากันที่นี่เลย วัดปากน้ำแขมหนูนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ โบสถ์สีน้ำเงินนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มากันในวันเสาร์นะคะ คนก็ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะคะ อยากจะบอกว่าแอบกลัวนิดๆนะคะ กลัวโควิด นี่วันวันนี้เราจะพาทุกคนมากินอาหารมื้อกลางวันที่อ่าวยางนะคะ วิวสวยมากดู นี่
น่าเล่นนะ แต่เล่นไม่ได้
มันเปียกแล้วแหละ เป็นเมนูอาหารนะคะ ร้านป้าพรอ่าวยางนะคะ ทุกคนแวะมาได้นะคะ ดูวิว อาหารก็ไม่แพงนะคะ มาจันทบุรีอย่าลืมมานะคะ อ่าวยางนะคะ ที่นี่นะคะ เงียบสงบมากค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าอาหารจะอร่อยไหมคะ แต่ว่าวันนี้คือเป็นวันเสาร์นะ แต่ว่าไม่มีคนเลย ที่นี่นะคะ อ่าวยางนะคะ ถ้าใครผ่านมานะคะ ลอง search จี พี เอส มาเลยนะคะ อ่าวยางนะคะ ที่นี่โอ้โห ผู้คนก็น่ารักมากเลยค่ะ แล้วดูสิ น้ำก็น่าเล่นมากค่ะทุกคน น้ำใสมากอ่ะ ดูดิ คือก็ไม่ได้ลึกอะไรนะคะ น่าเล่นมาก น้ำใสมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศของที่นี่นะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนถ้ามาจันทบุรีนะคะ มาที่อ่าวยางนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาลองกุ้งผงกุ้งผัดผงกะหรี่นะคะ นี่ ตัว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 กำลังดีเลยนะคะ อืม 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 รสชาติดีมาก
น้ำปลาไหม ราดไปทีเดียวเลย
ใช่น้ำปลา
ลองมากินนะคะ ร้านป้าพรนะคะ อ่าวยาง เมนูต่อไปนะคะ เป็นหมึกย่าง อืม จิ้มน้ำจิ้มเลย อืม อืม ต่อไปเป็นข้าวผัดนะคะ อืม เรามาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ก็พอใช้ได้
นี่นะคะ กุ้งตัวโตๆเลยดู อืม อืม อร่อยทุกอย่าง อืม
ได้สมควร
อ๋อเขาต้องใส่โยงนะเว้ยพร้อมใช้หลายเบอร์
เบอร์โยนหมดคนละสี สองจุดห้า
อันนี้เรามากันที่สองนะคะ ก็คือ วนอุทยานเขาแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรนะคะ อันนี้เป็นแผนที่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเดินไปทางไหนยังไงนะคะ
อันนี้ทะเลอันนู้นเป็นศึกษาธรรมชาตินู่นเดินบนเขาบนเขา
เหรองั้นเราไปทะเลดีกว่า
นี่ทะเลลงเดินลงไปเลย
อันนี้ถ้าทางนี้ต้องไปกี่กิโลอะ
ไหน
เนี่ย
พี่นี่ไกลขนาดไหนเนี่ยพี่ไปทางนี้ไกลขนาดไหน
กี่
ห้าร้อยเมตร
อ๋อ อันนี้ร้อยเมตรอ๋อ
อ๋อ
ทาง
ไปเดินไปไปไกลนัดนู่น
ค่ะ ไกลเหรอห้าร้อยเมตร นี่ค่ะเดินเดินมาครึ่งทางนะคะ นี่ หนทางอีกยาวไกล ชิงช้าให้นั่งด้วย เห็นไหมคะ วิวดีมาก คนก็ไม่เยอะมากนะคะ คนน้อยเลยแหละ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นกันแล้วนะคะ นี่อ่ะ ทางขึ้นไปข้างบนนะคะ หนึ่งร้อยเมตร เป็นยังไงบ้างคะทุกคน วิวสวยมากเลยนะคะ ที่นี่ อ่าวกระทิงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดจุดชมวิวจุดหนึ่งนะคะ อ๋อ อ่าวกระทิง นี่ค่ะ ดูวิว นี่เขาจะมีให้นั่งเล่นนะคะ ก็ชมวิวตรงนี้ อืม ไม่อยากจะรู้ว่าจันทบุรีมี ที่สวยๆแบบนี้ ข้างล่างก็เป็นทางที่เรา เดินกันนะคะ
รอเขาขึ้นมา
ตรงนู้นก็เป็นทะเล
เดินหอบลุย
นี่ค่ะ เราเข้ามาถ่ายวิวนะคะ เป็นสะพานแหลมสิงห์นะคะ
ไก่อยู่ตรงนู้นฝั่งนู้น
ดูวิวสวยมากค่ะทุกคน
ไก่จุดแกง
อันนี้เป็นวัดนะคะ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าชื่อว่าวัดอะไรนะคะ โบสถ์ก็สวยนะคะ
นี่นะ เนี่ยยังยังไม่มีนะสะพานเนี้ย ปลาอะไรวะ ลายแบบปลาเก๋าเลยป่ะ เมื่อก่อนยังไม่มีเลย ได้ครับ ได้เยี่ยมเอาสามแก้ว สามแก้ว
ตอนนี้เราอยู่กันบนสะพานตากสินมหาราชนะคะ ทุกคน แล้วเราก็มาแวะชิมน้ำมะพร้าวของลุงนะคะ นี่น้ำมะพร้าวของลุงนะคะ มีหลายร้านนะคะ ทุกคนถ้ามา บนสะพานนะคะ
สามแก้ว
ก็มาชิมกันได้นะคะ นี่ค่ะ สามารถจอดรถได้นะคะ ตรงบริเวณนี้เท่านั้นนะคะ ที่ข้างในตรงนู้นก็คือห้ามจอดนะคะ แต่ว่ามาจอดตรงบริเวณแถวนี้ได้นะคะ มีมุมถ่ายภาพสวยๆเยอะเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครมานะคะ อย่าลืมมานะคะ สะพานแหลมสิงห์นะคะ ก็คือเขาจะมีที่จอดรถให้นะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ อย่าไปจอดตรงที่เขาห้ามจอดนะคะ
สิบบาท จากป้าเขาบอกว่าเริ่มเดิน ป้าเดิน
อืม
จุดชมวิวสัญชา มันมันมีร้านกาแฟ
อันนี้เราพามากันที่ ผา อะไรนะ
สามสุกนิรันดร์
ผาสุกนิรันดร์นะคะ หรือว่าจุดชมวิวซันชายนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าที่นี่จะวิวสวยแค่ไหนนะคะ ก่อนที่จะถึงนะคะ เราก็ต้องเดินไปก่อนหนึ่งร้อยเมตรนะคะ ก็ไม่ไกลมากนะคะ เดี๋ยวดูทางนะคะ นุกบอกว่าพากูมาเหนื่อยอีกแล้ว
Oh no!
ดูทุกคน ซันชายเกาะเปิดนะคะ อันนี้นะคะเป็นจุดชมวิวอยู่ที่เกาะเปิดนะคะ ทุกคนลอง
ออกไปเลยข้ามไปดิ
เปิดแมปได้เลยนะคะ
เนี่ยมันข้ามได้
นี่ซันชาย จุดชมวิวซันชายเกาะเปิดนะคะ ถึงแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ สกายวิว
เราอยากรู้ว่าทางลงนั้นไปไหนวะนุกปะ
ลงทะเล
อย่าเพิ่งไปเที่ยวที่บาหลี ถ้าอเจ้ายังไม่ได้มาเที่ยวที่ผาสุขนิรันดร์ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เป็นทางลง ทะเลนะคะ เดี๋ยวเราลองพาไปดูนะคะ ทางลงก็จะประมาณนี้
มันลึกปะวะ แล้วก็ทางลง อยู่ใต้ร้านนี่ไง
อ๋อ โหยแต่น่ากลัว ไม่กล้าลงหรอก
ไม่เป็นไรครับ
สูง สูงเกินไป
จริงดิ
จริง ไหนเมนูอ่ะ
จะถ่ายไหม
ถ่ายให้หน่อย
จะถ่าย
ถ่ายตรงนี้ให้ก่อน นี่
เหรอ
เสียวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกมาดิ เสร็จแล้ว
ตกใจหมดเลยไปเดิน
หันมาดิ
น่าถ่ายเลยอ่ะ ถ้าใครมาที่จุดชมวิวซันชายนะคะ ต้องมาจอดรถที่นี่นะคะ วัดเกาะเปิดนะคะ นี่นะคะ มีที่จอดรถเยอะนะคะ แล้วเราก็เดินไปทางโน้นนะคะ เดินไปทางโน้นนะคะ ก็จะ ไปที่จุดชมวิวนะคะ
และคืนนี้นะคะเราก็พักกันที่บ้านทองสุขรีสอร์ทค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับทริปจันทบุรีนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในทริปต่อไปนะคะ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ